วันนี้ขออนุญาตรีวิว Forza คันหนึ่งนะฮะดีกรีระดับแชมป์เลย คือแม่งประกวดสนามไหนได้ทุกสนามมาได้แชมป์หมดอ่ะ
ที่หนึ่งก็คือบุรีรัมย์1,000 เมตรอะครับ ตอนนั้นเป็นสีชมพู แล้วก็แชมป์ที่หนึ่งของห้าที่ล่าสุดมาเลย เขาบอกว่ามีคู่เดียวในไทย
มีคู่เดียวในไทยครับ
แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงด้วย ตอนนั้นผมเด็ดมาก็อยู่ 42 ตัวนี้จะเป็นกันสะบัดวาล์วทอง ถ้ารวมติดตั้ง ผมติดตั้งมา 27,000 อ่ะ
27,000นะฮะแพงไหมพี่ชุดนี้
10,500
10,500ก็คือ ลงทุนแต่งไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
คร่าวๆนะ น่าจะมี3กว่า 300,000 กว่า
300,000ต้องมี
หน้าไมล์อยู่ที่126รถ7 เดือน
แทบไม่ได้ขับเลย
เข็นอย่างเดียว
ก็สวัสดีครับที่ตลาดสจ.แคราย ต้องโบกมือด้วยไว้ตอนนี้อยู่ที่สนามบีเลสนะฮะเป็นงานทุเรียนนนท์ก้านยาว วันนี้มาอยู่ในงานก็จะมี Forza มี X-Max มาจอดกันเยอะนะครับแล้วก็วันนี้ขออนุญาตรีวิว Forza คันหนึ่งนะฮะดีกรีระดับแชมป์เลยคือแม่งประกวดสนามไหนได้ทุกสนามมาได้แชมป์หมดอ่ะตอนนี้รถ โช้คของพี่เขาถอดซ่อมไปอยู่แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยยังเหมือนเดิมเป็นชุดแต่งที่ใช้ประกวดเลยไม่ได้ถอดของแต่งอะไรออกเลยคร่าวๆคือล้อที่ใส่เนี่ย คู่เดียวไม่ใช่ว่าล้อเป็นลายเดียวแบบมีคู่เดียวนะแต่คือสีเขาเรียกว่าสีทองด้านอ่ะคือในไทยตอนนี้มีที่รถพี่เขาแค่คู่เดียวเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะหล่อขนาดไหนนะ
มาแล้ว นี่ครับ
เอา
เดี๋ยว เราไปตรงไหนดี
คนเยอะมากเลยงานเยอะมากพี่ รู้ไหม เมื่อกี้รถจอดอยู่ข้างในนะเราไปขโมยออกมาเดี๋ยวพี่เขาค่อยกลับเข้าไปจอดข้างในเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวไปดูว่ามันจะหล่อมันจะเทพขนาดไหนนะนี่อยู่ข้างหลังแล้วสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรเอ่ย
ผมตีมอเศรษฐกิจนะครับ
พี่ตีหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับก็วันนี้ เอามาให้ดูแล้วฮะนี่คือ รถที่ได้แชมป์เกือบทุกสนามเลย
มี
ใช่ไหม
แชมป์ ที่หนึ่งก็คือบุรีรัมย์1,000 เมตรครับ ตอนนั้นเป็นสีชมพู
โอ้
แล้วก็ที่แชมป์ได้ถ้วยเยอะๆเนี่ยก็เป็นงาน NGO
โอ้
บุรีรัมย์นะครับ
ก็คือโอ้โห
อันนั้นสวยงามได้ที่3
โอ้โห
แล้วก็แชมป์ที่หนึ่งของห้าที่ล่าสุดมาเลย
คือที่หนึ่งมาหลายสนามแล้วอะเอาพูดง่ายๆนะเดี๋ยวไปดูกันว่ารถพี่ตีแต่งอะไรบ้างนะที่หนึ่งอะมันหล่อขนาดไหนวะที่หนึ่งอะไป
ครับ ได้
เดี๋ยวเริ่มจากข้างบนดีกว่าพี่
ข้างบน ผมใส่เป็นปั๊มอิตาลี นะครับ เป็นปั๊มบนอิตาลี16 19ตรงรุ่น
ใส่
นะครับ พร้อมน็อตไทเทเนียม ฝาก็เป็นไทเทเนียมของงานที่อิสระยานะครับ
อ๋ออันนี้เป็นงานของบ้านเราเหรอเนี่ยตัวนี้โอ้
ใช่ครับงานไทยงานบ้านเรา
สวย
ติดต่อได้เลยพี่ ที่สระยาน็อตไทเทเนียม
แต่ว่าถ้าซื้อสั่งผ่านพี่ตีก็ได้เหมือนกันอ๋อ
ได้ครับได้เหมือนกันราคาเท่ากันหมดครับ
โอ้ เอาชุดบน
บนก็คือมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีชุดล่าง ชุดล่างก็จะเป็น สี่ pot เทา นะครับ ข้างหลังปักข้างโลโก้แดงนะครับ มีข้อต่อ N Project แท้นะครับ แล้วก็น็อตไทเทเนียม
ไหน ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต นี่ดูได้ดูกันชัดๆหน่อย
ได้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ก็คือเนี่ยมันก็จะมีน็อตไทเทเนียมหมดเลย
อืม
ทุกจุด ถ้า มีคนถามว่าทำไมผมไม่ใส่อัปเกรดไปเป็นพวก
อ่า
สี่ pot ซิ่งแล้วก็ด้วง
อ่า อ่า
ผมว่ามันโชว์รถน้อย
อืม
ที่ผมคิดนะมันโชว์รถน้อย
ครับ
ก็ไล่มาหมดทั้งคันนะเป็นน็อตไทเทเนียมจานกาสตาไทยแลนด์
300 มิลตัวนี้
ใช่ใช่ครับ
โอ
แล้วก็ล้อ
้
จะเป็นมอส10ก้านนะครับส่วนตัวผมชอบ10ก้านมาตั้งแต่ X Max แล้ว
ถ้าดูก้านสวยจะไปดูฝั่งโน้นไป
ใช่ใช่
นี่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  แล้วตัวนี้พิเศษยังไงอ่ะเดี๋ยวให้พี่ตีพูดให้ฟังหน่อย
ล้อคู่นี้เขาบอกว่ามีคู่เดียวในไทย
อ๋อมีคู่เดียวในไทยครับ
แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงด้วยตอนนั้นผมเด็ดมาก็อยู่42 42,000ไม่รวมยางนะครับ
42,000นะครับก็คือมันจะเป็นสีทองแต่ว่าความพิเศษก็คือเป็นสีทองด้านในบ้านเราอ่ะมีคู่เดียว
แต่ ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็นนะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นของฟอร์ซ่า
นั่นแหละ จ้า
ของรุ่นเลย
รุ่นฟอร์ซ่านะฮะ
แล้วก็จะมีสี
นี่ใกล้ๆหน่อย
นี้ เพราะว่าร้านสีอ่ะ
ครับ
ทำชุดสี
ทำชุดสีทำคาร์บอนอะไรพวกนี้
ได้หมดจากสภาพ
อันนี้คือสีฟ้าอะไรเนี่ยพี่
เป็นฟ้าอ่อน มุกเป็นโบ
ฟ้าอ่อนมุกเรนโบว์
ถ้าเปิดแฟลชอ่ะจะเห็นชัดเลย
โอ้
อันนี้จะเป็นมุกลุงมุกลุงหมดเลย
ลองดูดิลองดูดิ โห สวยงามนะฮะ
ก็คือตัวนี้จะแพงหน่อย
แพงไหมพี่ชุดนี้
1,500
1,500ก็คือ
ที่แปลกๆเลยก็เป็นชุดหน้าซิ่ง
ชุดหน้า
ขางานที่อิสริยานะครับเป็น CNC
เป็น จะมีตรงนี้เป็นของงานพี่อิฐแล้วก็ตัวฝานี่ก็เป็นของงานพี่อิฐ
ใช่งานที่เกือบทั้งหมดเลยที่เป็นน็อตไทเท
อ๋อน็อตไทเทก็ของร้านพี่อิฐสารยาด้วย
ร้านที่เลยใช่ก็จะมีไฟหน้านะครับถ้าเราเปลี่ยนหน้าซิ่งแล้วเนี่ยองค์ประกอบหลักก็คือไฟครับไฟก็ต้องเปลี่ยนโคม นี่คือโคมไฟที่แต่งแล้ว
ครับ
นะครับก็ที่ทำมาล่าสุดเลยก็จะเป็นกันสะบัด
ไหนดูกันสะบัดสิ
ตัวนี้จะเป็นกันสะบัดวาล์วทองถ้ารวมติดตั้งผมติดตั้งมา 27,000 อ่ะ
27,000นะฮะ
แล้วก็ปลอกแฮนด์เนี่ย ถ้าพี่ยังไม่เคยเห็นพี่ลองจับได้มันนิ่มจริงตัวนี้มีคนมาซื้อต่อเป็นพันนะผมไม่ขาย
โอ้นุ่มเลยเนี่ย
ปอก
ไม่ขายเดี๋ยว
ไม่ขายครับ
รอพี่เขาเผลอแล้วถอดเลย
<laughs> แล้วก็คาร์บอนเนี่ยคือไล่ทั้งคัน ทุกจุดเลยเบ้าคุณจงเบ้าคุณแจมไล่หมดเลย
สวยนะสวยนะ
ขาดไม่ได้นี่สจ
โอ้โหสุดยอด โคตรเท่ครับ
FC อยู่แล้ว
FC อยู่แล้วขอบคุณมากครับพี่ไปต่อไปต่อฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งท่อหน่อยสิ
นี่จะเป็นท่อของ SC ที่แดงสาย4นะครับ
เดี๋ยว
สายวาล์วไทเท
ครับ
แล้วก็มีพวกนี้ครับบางคนหลัง JR ทั่วไปแล้วก็จะมีพวกชุดน็อตนะครับ
อ๋อ
อาร์มเจาะอะไรพวกนี้
ก็คือน็อตทุกตัวนี้เป็นน็อตเท่ๆหมด
ใช่มาเพื่อสอจอเลย โช้คผมไปสั่งตัดอยู่ยังไม่เสร็จใส่แก๊สซี่มาให้ก่อน
<laughs> จริงๆจริงๆวันนี้นะพี่ตีไม่ได้จะมานะขอแกมาแกมาเลยโอ้โห ขอบคุณมากเลยวันนี้สุดยอด ความที่ได้แชมป์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแต่งของเทพอย่างเดียวนะเขาดูความละเอียดความ เขาเรียกอะไรดูการเก็บงานอ่ะ
ในส่วนตัวที่ตีคิดนะผมว่ามันอยู่ที่ความลงตัวมากกว่าอย่างพี่มองพี่ก็มองชอบ
ใช่
กรรมการมองกรรมการก็คงชอบ
ใส่เทพมาก็ไม่ใช่ว่าจะได้ที่หนึ่งเสมอไป
ใช่ครับถ้าใส่ over มาก็ ท่อมันก็คงจะแพงกว่า SC ถูกไหมแต่ความลงตัวมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง ใช่โอเคมาดูฝั่ง
เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ
นี้สุดท้ายก็เป็นงาน
เป็นคาร์บอนทั้งคันเลยครับ อันนี้งานจากร้านผมหมด ครับ ฝั่งนี้อย่างที่พี่เคยเห็นงาน Forza
ครับ
มันจะมีแท้ง เราเอาออก
จะเยอะๆใหญ่ๆอ่ะ
เราออกหมดเลยแล้วเราเก็บเข้าไปข้างในใหม่ให้หมดให้มันอยู่ในที่เดียวกัน
ได้ โหสวยงาม
ค่าเก็บห้องเครื่องอยู่ 4,500
ได้
เก็บเข้าไปนะก็น็อตก็จะมีทุกจุดเลย
ฮะ โคตรสวยเลยพี่
ข้างในเลยครับ ทุกจุดใต้เบาะก็เก็บไทเทเนียมหมดครับ
แต่ใต้เบาะโอ้โหไปลองดูฝั่งนู้น
อันนี้ก็เป็นไทเทเนียมหมดเลย ปักแต่เป็นของงานพี่เจวีเทค นะครับเพราะว่ารถผม modify เครื่องขับข้าง open
ครับ
ของพี่เจหมด GPS วิ่งมา181ไม่มี
เดี๋ยว
cam นะครับ
โหโคตรแรงอะนะขอฟังเสียงได้พี่
ได้
เอาแล้วมาฟังเสียงเลยครับ มาเลยฮะ
เพราะว่ารถผมเนี่ย หน้าไมล์อยู่ที่126รถ7 เดือน
แทบไม่ได้ขับเลย
เข็นอย่างเดียว
<laughs> คร่าวๆเดี๋ยวพี่ว่าลงทุนแต่งไปเท่าไหร่คันนี้
คร่าวๆนะ ไม่รวมตัวรถ น่าจะมี3 กว่า
300,000 กว่า 300,000ต้องมีนี่จริงๆมันมีโช้คเป็นโช้ค Öhlins ตรงรุ่นด้วยนะ
ใช่ครับเป็น Öhlins ตัวรุ่นแต่ว่าไปตัดให้เหลือ400เดี๋ยวรอ ชมเฟซผมแล้วกัน
ติดตามได้กันที่ Facebook นะฮะตี๋หมู่บ้านเศรษฐกิจ
ครับผม
ใช่ไหมแล้วมีเพจร้านนะพี่เพจร้าน
มีครับตี๋ชอบอะไรแต่งหมู่บ้านเศรษฐกิจได้เลย
ใครสนใจนะครับที่จะจัดสภาพรถนะครับแบบนี้นะหล่อๆแบบนี้นะครับก็เข้ากันไปได้ที่ร้านพี่ตี๋เลย
เข้าผมได้ครับได้ครับ
อยู่หมู่บ้านเศรษฐกิจก็แถวบางแคใช่ไหมครับคุยกันได้นะอะไรก็เดี๋ยวนี้ก็ส่งได้ทั่วประเทศอ่ะ
ใช่ครับ ได้ครับใช่
สั่งกันได้หมด
ครับก็เนี่ยครับก็ประมาณนี้ที่แต่งไปตัวรถตอนนี้มันอยู่ที่175มั้งที่ผมยังไม่ผิดก็บวกไปอีก320,000ผมยังไม่ผิดแต่คันนี้
500,000
500,000กว่ามานั่งคิดๆแล้วอ่ะระบบพวกนี้คือเรา modify หมดเลยทั้งเครื่องยนต์อะไรแต่งพวกอะไรพวกนี้เรา
ครับ ได้
modify หมดทุกอย่าง
วันนี้ขอบคุณพี่ตี๋มากเลยโอ้โหสวัสดีครับ
ได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับตอนแรกรถอยู่ในงานนะก็เข็นออกมา
เอาออกมาให้ถ่ายก่อนเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันมืด
ให้เราใช่เดี๋ยวแสงมันไม่มีแล้วก็มันจะถ่ายงานยากเนาะ
เดี๋ยวไม่สนุกกัน ที่สจมาก
โอ้ขอบคุณมากครับพี่
ลงรูปนะบอกเลย ทักมาทีใดนะสกิดนะติดหมด
ติดหมด
จริงๆเลยเขาเป็นคนที่ไม่ถือเลยจริงๆ
ไม่ถือเลย
ช่วยกันหมดเลยทุกอย่างวันนี้
ใช่ อย่าไปคิดใจเยอะพี่เนาะพวกนี้
ครับผม
บางเพจเขาบอกว่าบางเพจจะตั้งลงรูปด้วยนะ
ถูกต้องจริงๆผมเคยเห็นอยู่
ใช่ใช่แต่เราไม่ได้คิดอะไรงั้นคือแบบว่า ทำให้วงการมันน่าอยู่อ่ะ
ครับ
เราไม่ต้องไปยึดอะไรเยอะมากมายพิธีรีตองอะไรมากมายนะ
ครับ
โอเคครับก็ขอบคุณพี่ตีมากครับ
ครับสวัสดีครับ
นะ ก็เจอกันใหม่ EP ต่อไปกับสจแคราย Channel นะว่าเราจะไปทำอะไรกันเพื่อนๆอยากให้เราทำอะไรนะก็คอมเมนต์กันมาได้นะข้างล่างนะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยครับโอเควันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย แล้วเจอกัน